โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลงหอคอยลูน่าชั้น สองร้อยหกสิบ แล้วใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะลงชั้น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไล่เรียงไปนะครับ ก็ตั้งแต่ชั้น สองร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงชั้น สองร้อยหกสิบเก้า นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของชั้น สองร้อยเจ็ดสิบ กันก่อนนะครับ สำหรับรอบนี้เนี่ยตั้งแต่ชั้น สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะตัวละครจะกลับมาที่ ห้า ตัวแล้วนะครับอ่ะแต่รอบนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยใครบ้างก็มาดูกันก่อน ตัวแรกนะครับก็จะเป็นโทโดดอนนะครับผมขอโทษนะหากออกเสียงผิดนะครับ แล้วก็จะเป็นพี่สาวนะครับชิซุรุนะครับ แล้วก็โมนิก้านะครับผมรอบนี้แล้วก็จะมีเจ้าสลิปปี้อาร์นะครับผมซึ่งเป็นโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ตัวตลกแมทคลาวนะครับผมอ่าเลเวลของมันนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ เลือดบอสอยู่ที่ สองล้านสองแสนนะครับผม ซึ่งเอฟเฟกต์ของบอสเนี่ยมันจะคล้ายๆ คือเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับตอนชั้น สองร้อยหกสิบ เลยนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับ
สำหรับทีมที่ผมใช้ในการผ่านหอคอยลูน่าชั้น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทีมที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นโนโซมิ มุอิมิ จีต้า ชิโนบุ แล้วก็ยุยปีใหม่นะครับ ก็หน้าที่ของทีมแรกนะครับ คือการจัดการไอ้เจ้าวอลลัสนะครับ เอ่อ ชิซุรุนะครับ แล้วก็โมนิก้านะครับ จัดการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนทีมที่สองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจุน มาโคโตะ เอริโกะ คริสติน่า แล้วก็ยูคารินะครับ หน้าที่ของทีมนี้นะครับ คือการถม damage แล้วก็จบสกอร์บอสให้ได้นะครับผม คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆกดลำดับ skill ถูกแล้วก็เล่นดีๆนะครับผมก็สามารถจบบอสด่าน สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเอ่อได้ใน สอง ทีมนะครับผม สอง ทีมแรกก็พอนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผมนะครับขี้เกียจนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าปล่อยเลยตามเลยนะครับเอ่อมันจะมีช่วงที่ผมกด skill ของเอริโกะพลาดนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมเอ่อกด skill ของตัวละครบางทีเร็วเกินไปนะครับผมก็เลยแบบทำให้แบบไม่สามารถจบสกอร์บอสได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ปล่อยเลยตามเลยเหมือนผมนะครับ แล้วก็กดทีมที่สามมานะครับสำหรับทีมที่สามที่ผมใช้เนี่ย <laughs> ก็เอาเป็นว่าผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เพราะว่าในคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นเนี่ย ผมจบสกอร์บอสนะครับ จนเลือดบอสเนี่ยเหลือแค่แสนเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยเพื่อนเหลือตัวอะไรนะครับ ก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับ ผมยังไงก็สามารถจัดการบอสได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทีมที่สามเนี่ยฟรีสไตล์เลยครับ เพื่อนๆอยากใส่ตัวละครไหนนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับผม แต่อันเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นในคลิปก็คือผมจะใช้ทีมนี้นะครับผมก็จะเป็นเปโกลินโมนิก้าโคกซัมเมอร์อาริสะชิโอรินะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ก็ก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของ damage กันนะครับ คืออย่างที่เห็นอ่ะ คือด้วยความที่ทีมที่สองเนี่ยจัดการเลือดบอสจนเหลือแค่แบบแสนเดียวเท่านั้นแล้วอ่ะ คือผมอาจจะใช้ทีมไหนก็ได้แล้วนะครับ ใช้ตัวละครที่เหลือยังไงก็ถึงนะครับ damage แค่แสนเดียวเท่านั้นเองนะครับ คือไม่จำเป็นต้อง คือทีมที่สามอ่ะไม่จำเป็นต้องจัดให้เหมือนผมนะครับ คือ แค่ตัว damage ที่เพื่อนมีอะไรก็ได้อ่ะก็ก็ผ่านแล้วครับ คือก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าสมมติมันเล่นแบบกดถูกจังหวะกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถจบ เจ้าแมทคลาวเนี่ยได้ในสองรอบอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมเองก็ขี้เกียจออกนะครับแล้วก็ขี้เกียจออกแล้วมานั่งเล่นใหม่นะครับผมก็เลย ปล่อยเลยตามเลยนะครับแล้วก็ใช้จำนวนถมเข้าสู้เอานะครับเพราะว่าแบบก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือตัวละครผมเหลืออีกเยอะมากเลยนะครับที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม เพราะฉะนั้น ในเรื่องทีมที่สามเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากจัดอะไรนะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการไต่หอคอยลูน่าชั้น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ